ไร้สาระมาก นกอุษณีย์ฟาดแรงยันไม่ได้ถูกเล่นของใส่ วอนหยุดละเมิดสิทธิ์ กลายเป็นประเด็นที่คนสนใจมากในโลกออนไลน์สำหรับกรณีของน้องสาวนักแสดงนกอุษณีย์ได้เดินทางไปพบหมอปลา เนื่องจากพี่สาวอุปนิสัยเปลี่ยนไปไม่ยอมฟังครอบครัว เหมือนเป็นอีกคนละคน โดยคิดว่าน่าจะโดนเล่นของใส่ ทั้งนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ ล่าสุดทางด้านสาวนกได้ออกมาร่ายยาวชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัวว่า การที่นกมาอยู่ต่างจังหวัดก็เพื่อเดินสายทำบุญกับเพื่อนๆไปปฏิบัติธรรม ทำบุญโรงทานอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเต็มใจอย่างมีความสุข นกยังติดต่อและโทรคุยกับแม่อยู่เป็นปกติ ไม่เคยตัดขาดหรือติดต่อไม่ได้ตามที่กล่าวอ้าง ส่วนที่มีการพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 ที่ 4 ว่าทำของใส่นก ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไร้สาระมาก นกปกติดี ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คิดเองเออเอง จนสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น นกต้องกราบขอโทษบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างพาดพิงถึงในเรื่องนี้ทุกคนด้วยนะคะ ขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่นรวมถึงตัวนกด้วยนะคะ เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดเจน แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตยังไม่หายสงสัย ก็เพราะสิ่งที่ชี้แจงยังมีความขัดแย้งเหมือนหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียวจ้า